สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
บ
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยก็ได้หมึกค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นหมึกกระดองแบบโต
ตัวพอดี
พอดีแซ่บๆเลยค่ะกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเนาะ จัดมากับผักกาดกรอบพร้อมมากินกับ เป็นสลัด อ่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมา ลงทะเลกันมื้อนี้
โดนแล้วแม่นบ่อ่ะเอาตัวละคำก่อน โอ้ย น้ำจิ้มแบบเผ็ดยุ่ยๆเลย จี๊ดจ๊าดค่ะ
จิ้ม
เป็นได จวด
จวดขนาดน้ำจิ้ม
<laughs> อุ้ยบ่อันมา
ไม่สุ
ได้ที่สุด
หนวดนี่แสบน้ำกรุบกรุบดีขนาด
เนื้อมันก็ตึงๆดี แบบมาปุ๊บก็เอามาให้กินปั๊บ มาแล้วก็มานั่ง ลงใส่กับมดแดง มดคันมาเนี่ย
มันฝนตก มันทำมาถึงเมื่อไหร่ครับ
ง่าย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 
อ้าวง่าย
ง่ายที่บางหันหมดคัน
หมดคัน
โอ้ย มานั่งถือมองแท้ ขาดคำเลยเอา
กำลังสิแซ่บ หมดคันคือหลายทุ่ม
ฝนตกเนาะ เต็มๆ
<laughs> เอาตายเนาะ
ใครอยู่บ่แม่นน้ำจิ้ม สงกรานต์ปีนี้ก็เล่นน้ำคึกคักดี เดี๋ยวสิไปเล่นอยู่
<laughs> พาแต่น้อยไปเล่นน้ำ
สงกรานต์คาแต่เฮ็ดแต่งาน <laughs> ถึงบ่มีวันหยุดก็หยุดเอาเอง <laughs> เนื้อแข็งดี
แม่นอยู่ โอ้ เผ็ดขนาดเลย มันถึงบ่เผ็ด
พี่น้องมาบ้านปีนี้ สงกรานต์เนาะ คือสิได้กินอาหารบ้านๆ หลายอยู่ เพราะว่ามาฝนตก ฝนตกอึ่งออกแหน่ แมงกินูนออกพร้อม มีหอยแมงแคงเนาะ ไปเบิ่งนำตลาดแต่ละหม่อง คึกคักแฮง
มันกัด
อย่า ตัวใหญ่
คือจั่งล้างดีอยู่ อืม เนาะ
จะอิ่มแล้ว
อืม
เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไป
สงสัยสิบ่เบิดครับ
เพิ่งกินข้าวไปเนาะ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
จะบ่เอาต่ออีกนะ
อืม <coughs>
อิ่มแฮง
อิ่มแล้ว
คักเลย น้ำจิ้มก็จี๊ดจ๊าดคักเลย
บ่วงมาซดอย่างดี บ่ได้กล้าซดเผ็ด
หมึกมันหนังกรอบ หนังกรอบๆ แน่นๆ เนาะ มันได้มาใหม่ๆ แต่ว่าแจ่วนี่สุดยอด จวดอีหลีค่ะพี่น้อง เอ้า ได้หมึกกระดองกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ ล่ะ อะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ